มานั่งตรงนี้เลย
เร็วน้องซีมา Happy Birthday พ่อเร็ว
3 4อ่ะ Happy birthday to you.
เร็ว Happy birthday to you.
Happy birthday.
ถอยออกไปอีก
Happy birthday. Happy birthday to you.
Happy birthday to you นะ Happy birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday. Happy birthday to
พ่อตูน
อ่ะน้องซีช่วยคุณพ่อเป่า
หนึ่งสองสาม
เอาเร็ว เป่า เอาแรงๆ เอาแรงๆขึ้นเร็วเป่า
ลูกเขินก่อนอีกค่ะ
เป่าเอาแรง
หนึ่งสองสาม
เอาแรงๆนี่
หนึ่งสองสาม
เป่าก่อนเป่า เป่า เอาแรงๆเป่าให้ดับจิเป่าให้ดับ
หันมาหาคุณแม่ตีมันร้อน
เอาเป่าก่อน
หนึ่งสองสาม
เอาแรงแรงๆเป่าแรงๆหนึ่งสองสาม เป่าให้โดนสิ น้องเป่าไม่โดนนะเป่าให้โดนนะ นี่เงยหน้า
จะดับไหมคะวันนี้
เอาเป่า เดี๋ยวมันโดนไฟ เป่าไกลๆก็ได้เอาเป่า นี่เป่าสูงๆเงยหน้าเงยหน้าเป่า
หนึ่งสองสามพร้อมกัน เก่งมากเลยเยี่ยม เยี่ยมก่อน birthday ใครลูก
มาจากไหนวะ
birthday ใครลูก
เอาเทียนมาจากไหน
birthday ใครลูก
ซื้อมา
พี่บอก birthday ใครลูก
birthday ใครคะ
สุขสันต์วันเกิดพ่อตูนก่อนบอกก่อนสุขสันต์วันเกิดพ่อตูนค่ะ ไม่ดื้อไม่ซนนะคะ บอกสิ ไม่ดื้อไม่ซนนะคะ
อ่ะกินนะกิน
อธิษฐานยัง
อธิษฐานแล้ว
อธิษฐานว่าอะไร
อธิษฐานว่าไม่ดื้อไม่ซน
ยังไม่ได้ถ่ายรูป
เราก็ว่าเราไป